สวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ กองแล chanel พี่น้องเข้าสู่กองแลโซลาร์เชลอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้มาประกอบ พี่น้องปั๊ม พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์พี่น้อง เบิ่งนี่เนาะ เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์เจ็ดสิบสองโวลต์เนาะ อุปกรณ์เพิ่งได้มาใหม่เนาะ ก็สิมีพวกอัน <coughs> ลักดินพี่น้อง แล้วก็สิมีเชือก มานะ สายไฟปั๊มแล้วก็ไอ้ ตัวตั้งท่อนี่พี่น้อง เขาเอิ้นหยังก็ อัดปากท่อนี่พี่น้องกัน เขียดกันยังลงไปเนาะ ก็สิมีแผงพี่น้องไปเบิ่งแผงก่อน จังสิเข้าสู่การประกอบเนาะที่จะพี่น้องเบิ่ง อ่าก็จะมีสามแผงเนาะอันนี้ติดตั้งไว้แล้ว สามแผงประกอบไว้เรียบร้อยพี่น้องพร้อมด้วยตู้ ตู้ควบคุมพี่น้อง กันน้ำแห้งกันผ้าผ้ากะสิอยู่ในเบิดมีเบเกอร์เนาะ เบเกอร์สองอัน อ่าแล้วก็เป็นตู้ควบคุม ยังบ่ทันได้ต่อสายนะเนาะเราก็ประกอบ ใส่ลักปูนพี่น้องลักปูนนี่ ลักปูนลักเล็กนี่ประกอบเองเนาะมีแต่แผ่นสั่งมา เหมือนนี้สิไปไปเบิ่งวิธีการประกอบเลยพี่น้อง อยู่บ่อน้ำนี่แหละ อ่าไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เริ่มไปเบิ่งเลย การประกอบขั้นทับอิฐเลย พี่น้องเริ่มขั้นตอนที่แรกเลย ประกอบคอเกี่ยวในเนาะ พี สี่สิบ เข้าไป แล้วก็ สายอย่างเนาะที่มามา มามานำอันชุดแฝงนี่ เขาก็ผูกไว้นี่เนาะ แล้วก็สิมีตัวสีแดง ตัวนี้ตัวนี้เขาใส่ตื้มเนาะกัน กันขาดเนาะเพื่อหลายปีเลย แล้วจึงใส่มัน ใส่สองเส้นเนาะ ตัวนี้ถือว่ารับประกัน ใส่ท่อแป๊บลงเลย โอเค หน่อย ไหนได้ชาวิ เอาพี่น้องมาเบิ่งตัวนี้ตัวล็อกพี่น้อง เอาสิผูกเชือกล็อกใส่กับอัน ปลายมันนี่เด่นเพราะว่ากันยันตัวนี้ไม้เนาะยันนั้นแบบไม้เวลามันเครื่องมันทำงานมันสั่นพี่น้อง เราก็ล็อกล็อกเจ็ดแป๊บเนาะ แล้วก็ย้อนย้อนเลยแต่ว่า สายไฟเราก็ทันได้ใส่เนาะเอาไปเบิ่งปล่อยเลยพี่น้อง ท่อนสุดท้ายเลยพี่น้อง เอาลงปล่อยหาท่อนสามเมตร ซอยก็ได้ กำลัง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 ติดกาวพี่น้องทากาวกัน แป๊บก็ใส่กาวเสือมาตรฐานเลย ย้อนลงสามเมตรเพราะว่าน้ำตื้นตัวนี้ น้ำบ่ลดมาได้ นำพอประมาณ ผักเก่าพี่น้อง จอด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  ปั๊ม คนสุดท้ายได้บานทอสุดท้ายพอดีทอที่ซ่าเออทอที่หาซ่าแบตพอดี จุ๊บ อึ๊บอ่าปล่อยลงเสือกล็อกไว้พี่น้อง ล็อกสองขอ ปล่อยลง ไป ไปลงไป เรียบๆ จืด ล็อกคือเก่าพี่น้องเลย หอดของเอาต้องล็อกแล้วก็ผูกซ้ายจับปั๊บ อ่า นี่วิธีล็อกมัน ผูกตัวนี้ ไว้เลย ไปดิ เชือกกันยุ่งกัน อ่ะไม่ใช่เออ นี่พี่น้องเบิ่งใกล้ๆอ่าเออนี่ผูกคอไว้กันแป๊บรุด นี่ ใช้สองหอบเนาะ นี่อ่ะโอเคเดี๋ยวไปต่อขอเทิงกัน ในเรื่องละ ต่อไป เปิดละ เบิ่งพี่น้อง สอดซ้ายเลย ปองมันนี่ตัวนี้เป็นสายปองสายไฟตัวนี้เป็นปองเชือกเนาะ สอดเข้าไป โอ้กันเอาดึงไป ดึงไปพี่น้องสอด
ดึงไปโคไฟไฟนะ
เอาดึงไปผู้ช่วยเอาเออ โอเค นี่เบื้องนี้สอดสายยางพี่น้องเบื้องนี้ สายยางเข้าไป สายเชือก
มันจ้าจ้ะค่ะ
โอเค อ่ะพอกัน มาเบิ่งการต่อตู้พี่น้องเอ้ยบัดนี้เขาระบบตู้เนาะ ของบริษัทพี่น้อง อ่าในตอนนี้เนาะ บริษัทที่ ไม้มาให้เลยนะพี่น้องตัวต่อนี่คือว่าบ่ผิดนะพี่น้องนี่ ไอ้พวกนี้ มีสาย W เนาะ Black นี่ แล้วก็ตัว V นะพี่น้อง Blue นั่นดิ แล้วก็สิมีไอ้ สีน้ำตาลเนาะ Brown นะพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ให้นี่สายบริษัทเขาสิแต่งมาให้เนาะ ถือว่าสะดวกสบายพี่น้องเอาไปต่ออยู่เฮือนกับบ่ผิดเนาะพี่น้อง นี่แต่ว่าต้องพันแน่นๆนะตัวนี้เนาะพี่น้องกันไม้เนาะเพราะว่า ยันมีไฟช็อตไฟหยังเนาะ ล็อกไว้ให้ละเอียดเนาะ แล้วไปเบิ่งกันขั้นตอนต่อพี่น้องสายมันสามสายเนาะ จะไปเบิ่งนำกันเลย มาเบิ่งกันต่อพี่น้อง กันต่อนี่คือว่าบ่มีพิษพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเลยเบิ่ง กองจริงแฮงจริงกองแฮง น้องมันจะมีโบกล็อกของมันนี่พี่น้อง ถือว่าเสียบเข้าไปเลยนี่ จับ ส่วนนั้นก็เป็นคือกันนี่คือว่าพวก มาต่อกับบ่มีพิษ เบิ่งเบเกอร์มัน เบิ่ง การต่อไฟพี่น้อง เอามือมือเบา เขาเบเกอร์เลยพี่น้อง เอ่อตอนนี้สายไฟบวกไง สายไฟบวกเข้าไปเนาะ สีน้ำตาลนี่พี่น้องขึ้นไปใส่ตู้ควบคุมเนาะ สายไฟบวกเออสายอัน สีน้ำตาลเข้าใส่ตู้คุมแล้วก็ สีฟ้าเนาะเข้าใส่ตู้คุมแล้วก็ ซับลงมาใส่ไอ้โตนสายดินพี่น้อง สายดินแดงๆกันฟ้าๆนี่เส้นน้อยๆนี่ ลงมาใส่หลักทองเลย แล้วก็สีลงดินเนาะครับ ก็มิเททาเฮาเปิดเนาะก็เบิ่ง ไปผู้ใดผู้ดีกาวแหงแล้วพี่น้องไปย้อนลงเลยทำกันพี่น้องเบิ่งเลย โอเคพี่น้องย้อนลงเรียบร้อยเลย เฮาก็สิใส่คอตองคองอพี่น้อง คองอในเบอร์สี่สิบเด้นี่ แจ้งอยู่พี่น้องเออเดี๋ยวเบอร์สี่สิบนี่ กำเต็มมือเลยเนาะ ลงมาเนี่ยเสือกเขาก็สิมัดใส่คอเล็กนี่พี่น้อง ตัวกันปากบอนี่ ตัวนี้เสือกสกัวตัวสีแดงนี่ เอากันเวลามันรุดมันยังเนาะหลายปีไป เวลาหลายปีไปเอาไปลองกันแล้วพี่น้อง ลองไฟลองน้ำมันก่อนแต่ว่า ตอนนี้อากาศกับโบแดดพี่น้องครึ้ม ประมาณสองโมง เมฆครึ้ม แต่ว่ามันสิออกปานใดน้องไปเบิ่ง สามร้อยแปดสิบพี่น้องสามแผง จวดจัดเลยเลยบัดนี้มันจะเป็นอะไร การเปิดก็คือว่าถ้าเราบ่ใส่น้ำเราก็สิได้ปิดสวิตช์อันนี้ถ้าเราสิเปิดน้ำมันแล้วพี่น้องเราสิเปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นไปนี่ ปึ๊บขึ้นมาไฟขึ้นเลยพี่น้อง ทีแรกมันก็เปิดออฟแล้วมันก็เปิด มึงไฟขึ้นมา กำลังจะทำงานพี่น้อง จากวน โอ้ ร้อยโวนผม โอ้ไฟ แต่ว่าตัวนี้ทำงานในสุดยอดพี่น้อง แห้งอะไรได้เบิ่งช่องกันแนวนี้ ขึ้นร้อยโวนเลยพี่น้องร้อยสองโวนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันน้ำน้ำออกเลยพี่น้อง ไปเบิ่งความจวดจาดกันไปได้ สากสิกรในเฮาพี่น้อง การทดลองน้ำ ออกเลยพี่น้อง ครึ้มเลย บ่มีแสงแดดเลย อากาศครึ้มๆก็ออกประมาณนี้น้ำขุ่นยังออกอยู่เลย โอ้น้ำยังพันไฟครับ กำลังโตเนาะ เดี๋ยวเบิ่งตอนตอนแสงแดดออกมามันจะเป็นอันใด ออกท่อสี่สิบ น้ำยังขุ่นอยู่เลย น้ำเปิดบ่อใหม่เนาะ ก็ถือว่าบ่แม่นบ่อใหม่เพราะว่าทาง เจาะไว้แต่ปีกายนี่เนาะ แสงแดดกับบ่ปานใดอากาศอยากลมหน่อยหนึ่งกำลังออก เดี๋ยวแทดน้ำประมาณสามนาทีพี่น้องว่าจะน้ำเบิด ลองมึงก่อน เอาจังทาน้ำเบิดเขาก็ย้อนท่อลงไปอีกเพราะว่าทางไว้สี่สิบเมตรเลย เขาก็ย้อนลงไปซาวเบิ่งก่อนถ้าถ้าซาวเมตรยังบ่เบิดก็ถือว่าเอาเลยเนาะ ลองเบิ่งแต่ว่าบ่อนี้น้ำดี น้ำขึ้นมาหน้าดินสองเมตร เบิ่งตอนแสงแดดออกมาเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสองโมงครึ่งเนาะ สองโมงแรงพี่น้อง สิบสี่นาฬิกา น้ำก็ประมาณนี้พี่น้อง ออกเต็มท่อเนี่ยเลยถ้าแดดกล้าอะไรเนี่ย มาดูฮ้อนแท้ๆนี่บ่ธรรมดาพี่น้องข้างปุดๆเลย น้ำดีสมควร จวดจ้าดเลย เบิ่งกำลังวนพี่น้อง ปกติไอ้ชุดที่ รุ่นก้อนพี่น้องเขาไปกายนี่แต่ว่า วนมันก็สิบ่แห้งปานนี้เลย พี่น้องตัวนี้ดิ ร้อยร้อย เก้าสิบเจ็ดร้อยแปดโอ้มันบังต้นไม้พี่น้อง โอ้เฉพาะมันจะบ่แห้งบ่ได้เด้ แสงแสงแดดสิได้บังง่าไม้หน่อยหนึงเด้ โอ้สงสัยต้องได้ตัดตัดง่าไม้ออกเลยพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็ยังจดจาดอยู่คือว่า โอเคช่วงนี้นะตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องเอ้ย จัดไปเลยสามร้อยแปดสิบสามแผงพี่น้อง ปั๊มน้ำเสนาแซงเนาะโอ้ขี้ดินเนาะออกมาเลยพี่น้อง ดูดออกมาก้นบ่อเลยล่างก้นบ่อเลยนะ แต่ว่าท่อระบายเฮ็ดต่อท่อไปใส่ให้หน้านี่ซองท่อเลยพี่น้องอย่ามันไหลบ่ทันเพราะอ่างเก็บมันน้อยเนาะ พอเป็นหยังเขาจังเฮ็ดอ่างนี่เพราะว่าเขาบ่ให้มันดันไดเขาแห้งเนาะพี่น้อง เวลามันดูขึ้นมาแล้วมันตกออกเลยเนาะแล้วเขาก็ปล่อยตัวนี้เป็นเป็นแห้งส่งธรรมชาติของมันเองไปเลยนะ ตัวใหญ่ใส่ท่อหกหาเลย ตัวน้อยสหาพี่น้องเพราะว่าเขาแบ่งสองให้เนาะ ตัวให้ให้ใกล้เขาใส่ท่อน้อยให้ไกลเขาใส่ท่อใหญ่ใส่ มันไหลไว ตัวนี้ด้านหลังห่างนะพี่น้อง โครงเหล็กกะสิเฮ็ดเป็นโครงเหล็กตัวนี้ถือว่า เฮ็ดแบบมาตรฐานนิดนึงพี่น้องเทปูนโอบเนาะ ใส่สองเสาเนาะ ก็ถือว่ายังเบาบางพี่น้องถ้าให้คักแท้ก็ สี่เลยพี่น้องเอ้ย เพอแพงมันหนาเมตรเด้ เมตรคูณเมตรแปดสิบหรือเมตรหกสิบนี่แหละ ถือว่า ก็โอเคเนาะใส่เหล็กประมาณ สามสี่ เซนพี่น้อง ชุดนี้ราคารวมพี่น้องทั้ง ถ้าเฮ็ดโครงเนาะก็สิอยู่นะประมาณโครงนี่ก็ พันหนึ่งค่าติดตั้งก็สิประมาณพันหนึ่งเนาะ บวกกันแล้วน่าจะประมาณอยู่ สามหมื่นแปดพัน พี่น้อง ถ้าทั้งเองอยู่ในชุดของทางเองเนาะ เพราะว่าถ้าให้ทีมงานที่เฮาทางให้ก็สิอยู่ในประมาณ สามหมื่นแปดพัน เนาะคือสิได้นะพี่น้อง เฉพาะเขตใกล้เคียงเนาะถ้าตั้งไกลแล้วก็จะค่อยว่ากันใหม่พี่น้อง เอาตอนนี้ แต่ว่าทางสี่สิบเมตรเลยพี่น้องครับทางหูใหญ่พอถ้าว่าหูใหญ่ถือว่าน้ำเบิด รุ่นนี้พอเราปริมาณน้ำมันออกลายเลยพี่น้อง เจ็ดคิวเลยพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดคิว ถือว่าเจ็ด เจ็ดพันลิตรพี่น้อง ในชั่วโมงหนึ่ง มึง มึงปริมาณน้ำออกที่เราบ่ธรรมดาเลยพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งเจ็ดเจ็ดเมตรก้อนเนาะปัจจุบันเลย เจ็ดเมตรก้อนถือว่าโอเค อืม นี่ทดสอบงานประมาณสามนาทีเลยพี่น้องคือสิบ่เบิดน้ำนี่นะแต่ว่า สิเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะบ่เฮาบ่ย้อนลงเลิกปานใดเนาะถ้าว่าฟ้าน้ำดีนะ แต่ว่าบ่อน้ำนี่ถือว่าดีสมควร แต่ว่าย้อนไปซ้ำนี่ล่ะ หาคลิปนี้จบบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง มาติดตั้งเครื่อง ปั๊มน้ำพี่น้องชุดที่สาม ของทงนาแซงเนาะ ถือว่า ประสบ ประสบผลสำเร็จพี่น้อง ถือว่าเขาบ่ตายแล้วบัดนี้เพราะว่า มันเป็นเป็ดเขาเนาะ กำลัง รีเริ่มเนาะแพงที่สุดที่สาม ปีนี้จัดเข้าไปสามสุดแล้วเสริมทัพ อ่ะ จบบรรยากาศเพียงเท่านี้พี่น้องพบพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์นะพี่น้องถ้า มีผลประโยชน์ก็แชร์ไปนะพี่น้องอ่ะขอบคุณขอบใจหลายๆ